อัปเดตตอนเช้านะครับ สวัสดีค่ะทุกคนเด็กๆสวัสดีค่ะ นะครับอย่าลืมไปติดตามที่ช่องครัวคุณตั๋ว นะครับวันนี้เป็นวันดีวันแรกนะครับฤกษ์งามยามดีในการเปิดเทอมนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ คนที่ไหนที่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลานะครับโรงอาหารอยู่ฝั่งนะครับหลังอาคารโดมนะครับโรงอาหารอยู่ฝั่งอาคารโดม ส่วนโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถอยู่นะครับตรงโรงอาหารเก่านะครับนักเรียนที่เอายานพาหนะมานะครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็เอาไปจอดให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ นะครับส่วน เดี๋ยวเราจะรอเวลาประมาณสัก 7:50 ครับ 7:50 ตอนนี้ก็ให้นักเรียน นั่งเล่นพังๆก่อนนะครับทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับทำความรู้จักกับเพื่อนๆแล้วก็ พูดคุยพบปะกันนะครับครูเชื่อว่านักเรียนที่ ยังไม่ได้เจอกันนานนะครับจะมีเรื่องเล่า90นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศโรงเรียนเราก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่น แจ่มใสนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับอากาศดีวันนี้นะครับที่เราได้มาเจอกัน ในปีการศึกษา 2565 อีกครั้งนะครับนักเรียน นะครับ สวัสดีค่ะโอ้โหบ๊ายบายด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ นะครับ ส่วนนักเรียนม.1 นะครับนักเรียนม.1 ที่มาถึงแล้วนะครับถ้านักเรียนยังไม่รู้จักว่าตรงไหนคืออะไรนะครับอาคารไหนที่เป็นอาคารประจำชั้นเรานะครับห้องน้ำอยู่จุดไหนนะครับโรงอาหารอยู่จุดไหนนะครับ อยากจะทราบก็ถามพี่ๆนะครับหรือน้องๆนะครับ หรือป้าแม่บ้านก็ได้หรือคุณครูประจำชั้น นะครับ ที่เดินผ่านนักเรียนนะครับ เช้าแบบนี้นะครับอย่าลืมกล่าวสวัสดีทักทายกันนะครับสวัสดีดอกสวัสดีทุกคน นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทอมใหม่นะครับ เช้าที่อากาศสดใสนะครับ สวัสดีนักเรียนนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับครูครับ นะครับเช้าอากาศสดใสนะครับต้อนรับการเปิดเรียนวันแรกนะครับการเปิดเรียนวันแรก นะครับครูได้เห็นนักเรียนได้ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีใจอกดีใจกับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นะครับ นี่คือการเทสระบบเสียงนะครับวันแรกนะครับเทสระบบเสียงวันแรก นักเรียนที่อยู่บริเวณต่างๆที่มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับสู่ รั้วเขียวเหลืองเราอีกครั้งนะครับรั้วเขียวเหลืองเราอีกครั้ง วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเปิดเทอมใหม่ประจำปีพ.ศ. 2565 นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะที่ครัวคุณตั๋ว Channel นะโอเคลูกสวัสดีค่ะ โอ้นักเรียนน่ารักสดใสสดชื่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในห้องเรียนแล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ บรรยากาศเปิดเทอมวันแรกครับ เด็กหนาตาเลยทีเดียวเนี่ย โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์หนูได้แฟนตัวยงของอาจารย์
ฮะโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยเดี๋ยวเราไปเจอใน Krua kun tua Channel นะคะ ถ่ายทอดสดอยู่ค่ะถ่ายทอดสดสวัสดีลูก
หนูรักครู
โอเคค่ะทุกคน
หนูรักครูมาก
บรรยากาศสวัสดีครับผู้ปกครองครับสวัสดีครับ ครับผม เช้าวันแรกค่ะเช้าวันแรก สดใสสดชื่นสดใสสดชื่น ค่ะสวัสดีลูก นี่ครับเด็กก็กำลังเดินทางมานะครับ บรรยากาศวันแรกครับสดชื่นสดใสกันเลยทีเดียว นะครับ